สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะวิเคราะห์ ในส่วนของตัวเหรียญของตัว ETH หรือว่า Ethereum นะครับหลังจากที่เราได้อัปเดตกันไปในสัปดาห์ก่อนนะครับเราได้ buy หรือ long กันมานะครับราคาก็ลงมาตอนนั้นเราตามกันเหมือนเราจะตามกันขึ้น4นะเนี่ย ราคาย่อลงมาหาแนวรับแล้วก็ดีดขึ้นไปชนเป้าแนวต้านแล้วก็มีการย่อ ก่อนที่จะทะลุขึ้นมานะครับตอนนี้มุมมองของสถานะคลื่นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนยังไงเรามาอัปเดตเพิ่มเติมกันในคลิปนี้นะถือว่าแผนคราวที่แล้วก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้มุมมองการเทรดเพิ่มเติมนะครับแผนคริปโตทองคำเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างของจอนะกดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ จะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาเลื่อนมาที่ด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนสามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดูว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหรือช่องทางที่ทุกท่านสะดวกตามนี้ได้เลย นะครับในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็สามารถ คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับอยากจะเริ่มต้นลองเทรดผมก็แปะไว้ให้แล้วนะครับซึ่ง Exness เนี่ยเป็นโบรกที่ผมใช้อยู่นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใครอยากจะลองเทรดก็ลงทะเบียนดูได้ นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย กลับมาที่กราฟของตัว Ethereum กันนะครับ Ethereum นี้เราคุยกันตอนเป้าเนี่ยเรามองที่โซนนี้นะตอนนี้ทะลุขึ้นมาแล้ว มุมมองของคลื่นเนี่ยเหมือนมีการเปลี่ยนด้วยนะ ซึ่งเดิมนะครับในภาพของมันนะครับกลับไปดูภาพใหญ่นิดนึง Ethereum ไม่ถือว่าขึ้นช้ากว่า BTC นะ BTC นี่ จะ break high เดิมนะแต่ว่า Ethereum ก็ไล่ๆมาแหละ เพราะนั้นในชุดนี้ Ethereum เดิมเรามองว่าตรงนี้คือ คลื่น1ใหญ่ใช่ไหม ตรงนี้คือคลื่น2ใหญ่ซึ่งยังไม่รู้ว่าจบหรือยังนะ2จบกับไม่จบ ถ้าไม่จบถ้าจบตรงนี้ก็คือขึ้น3เลยแต่ถ้าไม่จบมันก็จะเป็นเคสสีฟ้าคืออาจจะเป็นขา A rebound B เพื่อลงขา C แต่ถ้าชุดนี้จบ ทีนี้ในส่วนของมันจะเป็นมุมมองไหน เคสสีฟ้าก็คือเคสสีชมพูก็คือขึ้น3ซึ่งตอนนี้มันก็ สัญญาณเดิมเรามองว่าไอ้ขึ้นเดิมเราตามชุดสีฟ้าอยู่ใช่ไหมขึ้น B มุมมองของ triangle เนี่ยโดนตัดไปแล้ว มุมมองของเคส non ก็คือ A B C X A B C เนี่ยผมมองว่าเคสเนี่ยก็น่าจะโดนตัดไปแล้ว เพราะว่าในขอบเขตของ non เนี่ย มันค่อนข้างใหญ่เกินไป ตอนนี้เหลือแค่เคสเดียวนะที่ ที่มีความเป็นไปได้นะครับ มันวัดกันอยู่ 2 เคสนะครับ ไอเดียที่ 1 นะครับ ก็คือถ้าตรงนี้เป็นคลื่น3ตรงนี้ก็อาจจะเป็น คลื่น1นะครับ ปรับ 2 แล้วกำลังเจอ 3x อยู่หรือเปล่านะครับ ตอนเนี้ย ซึ่งถ้าเราลองเช็ค target คร่าวๆว่าตอนนี้ราคา ถึงหรือยัง ก็ยังไม่ถึงเป้าของคลื่นขยายนะ เหลืออีกนิดนึง แปลว่า ก็ยังมี upside อีกนิดนึงนะสำหรับ Ethereum ใครที่อาจจะมาไล่นะครับ เพื่อไปลุ้นเป้าโซนด้านบนเนี่ย ก็อาจจะมี upside อีกนิดนึง หรืออาจจะไปถึงโซน 200% ได้ นะครับยังมี upside อยู่ แต่อาจจะต้องไปหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ ในภาพใหญ่ เพราะว่ายังภาพใหญ่ยังไม่ได้ส่งสัญญาณในการพักตัวหรือย่อตัวที่จะมาบอกเป็นขา C ใครที่เล่นภาพ spot เนี่ย ถ้าอดทนรอขา C ได้ หรือการย่อภาพใหญ่ได้ก็รอ แต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นเคสที่3เนี่ย ขึ้น3เนี่ยอาจจะต้องไล่นะ เพราะไม่งั้นอาจจะพลาด มันอาจจะ break high ขึ้นไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้ถ้า3ใกล้จบอาจจะมารอซื้อที่ขา4อีกทีหนึ่งก็ได้นะไอ้เคสสีชมพูเนี่ย ส่วนเคส B สีฟ้าเนี่ยที่เป็น B สีฟ้าเนี่ย ที่ลงขา C เนี่ยผมมองว่าเคสนี้ก็คือการขึ้นของ ขา A นะครับ ตรงนี้คือการย่อของขา B และตรงนี้คือขา C ผมให้น้ำหนักของเคสที่2นะครับสีฟ้ามากกว่านะครับ ที่อาจจะเป็น B เพื่อลง C เพราะอะไรครับ เพราะว่า เหตุผลแรกคือยังไม่ได้ถึง target 164.8% นะครับ ความเป็น non ของ A B C ชุดเนี้ย ตรงนี้คือขา A ใช่ไหมตรงนี้คือขา B ที่จบ เนี่ย มันก็ยังพอรับได้นะ ไม่ได้เกินนะ แต่ถ้าเบรก3393 เมื่อไหร่เนี่ย มุมมองของเคสเนี่ย น้ำหนักอาจจะตกลงไปที่เคสที่1นะครับ เคสที่2ก็จะเบาลง แต่ตอนนี้ยังพอ ลุ้นได้นะ แต่การที่จะเป็นเคสนี้ได้อาจจะต้องรอมันหรือ week เนี่ยกลับตัวลงก่อนนะ ไม่งั้นมันก็ยังส่งสัญญาณในการไปต่อ เราลองเช็ค target คร่าวๆก่อนนะว่า เป้าที่เราเล็งเนี่ยมันมีโอกาสเกินไหม พอเรามาดูโครงสร้างย่อยนะจาก segment ของขา C เนี่ย ตอนนี้คือ A ใช่ไหมตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C ไอ้ขา C ชุดเนี้ย จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่1521ใช่ไหม แล้วมันก็มีการแบ่งเหมือนแบ่งเป็นโครงสร้างย่อยซึ่งอาจจะเป็นซิกแซกหรือเปล่า นะครับ เป็น A B C ตรงนี้ เดี๋ยวเรามองแค่ 100% ตรงนี้ ตอนนี้ทะลุมา จะถึง 164.8 แล้ว ซึ่งโอเคก็ยังพออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ ก็อาจจะไปถึงโซนนี้ได้อีก แต่ผมมองว่ามันก็พร้อมที่อาจจะย่อตัว ได้ในภาพของมัน นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดู week นะ week ว่ายัง support ในการไปต่อได้ไหม พอ drop มาดู week นะครับ week เนี่ยโครงสร้างเหมือนกับตัว Bitcoin เลยนะครับก็มีการแยก segment นะครับก็คือชุดนี้ ขึ้นมาเป็น1ชุดตรงนี้1ชุดซึ่งตรงนี้ ถามว่าถ้ามองจาก logic เนี่ยผมมองว่าชุดเนี้ยไอ้ขา C ตรงเนี้ย ถามว่าเป็นอะไรผมมองว่ามีน้ำหนักเป็นที่ non นะ ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C อ่ะผมเปลี่ยนสีเพื่อ ให้รู้ว่าเป็นดีกรีที่เล็กกว่าดีกรีใหญ่คือขา C นะ ชุดสีฟ้าคือ A B C นะถ้าจบ C ก็เดี๋ยวอาจจะมีการย่อของขา X อ่ะใครที่จะตามอาจจะมาลุ้นตรงนี้อีกทีหนึ่ง ถามว่าตรงนี้เป็น impulse ได้ไหมก็พอรับได้นะเพราะว่า2ปรับเก็บของในรูปแบบของ flat นะครับ เป็น strong BC fail ด้วย B ประมาณ 160.8 เห็นไหม ก็คือตรงนี้คือ A B C strong BC fail แล้ว logic ของ strong BC fail ก็ถือว่าสวยนะถ้าจะเป็น impulse แล้วก็แต่ว่า2มัน retest ค่อนข้างตื้นเนี่ยอันนี้ logic ตรงนี้มัน น้อยไปนิดนึงแต่ถามว่า ด้วยความเป็น B strong เนี่ย มันก็เป็นไปได้นะที่ตรงนี้เราอาจจะเจอ ขึ้น1แทนนะตรงนี้คือขึ้น2แล้วเจอ 3x ตรงนี้แทน นะครับถ้าเจอ 3x ก็เดี๋ยวถ้า 3x ครบ loop ก็เดี๋ยวมีย่อ 4x เดี๋ยวไปว่ากันตรงนี้ทีนึง เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาตามดูชุดนี้ต่อ จุดจบตรงนี้ พอ drop มาดู week นะครับจุดเริ่มต้นของชุดนี้ถ้ามองเป็นเนี่ยผมมองที่ low นี้ ถ้าดูจาก week ตอนนี้เห็นเป็น cycle เดียวกันอยู่นะ ยังไม่ได้มีแกนแยกแต่พอดู day เนี่ยจะเห็น poly wave ก็คือมีแกนแยกแยก segment แล้ว ก็ถ้าดูตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้ มันก็1 A B C X A B C ก็อาจจะครบ loop ได้นะ แต่ข้อสังเกตนิดนึงก็คือ A เนี่ยมันก็ดูแบบไม่ค่อยดูเล็กเกินไปอ่ะผมเลยอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้แทนก็คือชุดเนี้ย คือ1ชุดนะครับ เพราะ ด้วยสัดส่วนของ A นะถ้า A แค่เนี้ย C มันยาวขนาดเนี้ย มันดูไม่ค่อย สมส่วนเท่าไหร่ ผมก็เลยมองว่าชุดนี้อาจจะเป็นชุดเดียวกันนะครับที่อาจจะขึ้นมาเป็นขา A แล้วตรงนี้คือย่อมาเป็น A B C จบ B แล้วตรงนี้คือขึ้นขา C เนี่ยส่วนตัวให้น้ำหนักของเคสนี้ เพราะนั้นลองวัดเป้าคร่าวๆครับ ก็ยังมี upside นะที่อาจจะยังขึ้นไปต่อได้นะครับในภาพของ Day นะ เป้าจะอยู่ที่3456ถึง3605เลย นะครับเดี๋ยวผมขอดูวิอีกนิดนึงนะ week ไม่ได้มีการแยก มันน่าจะจบที่ชุดนี้ โอเค ตรงนี้คือ segment ที่1 segment ที่2 A B C โอเค หรืออาจจะเป็น impulse ชุดนี้ ตอนนี้ก้ำกึ่งนะ จะมองเป็นชุดเดียวกันก็ได้หรือแยกก็ได้ โอเค ไม่เป็นไร ก็อาจจะต้องรอไอชุดนี้แหละ เดี๋ยวเราไปซูมดูตรงนี้แล้วกัน ในภาพของ day ชุดนี้ ในภาพของ day ก็เห็นเป็น1 segment 2 segment 1 segment 2 segment 3 segment 4 segment ขึ้น segment ที่5ขึ้นแบบ1 2 3อันนี้เป็น4นะขึ้น5ซึ่งถ้าเทียบไซส์นะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบไซส์ ชุดนี้กับชุดนี้ โอเค พอมีความใกล้เคียงกันนะ ที่จะลุ้นเป็น impulse น้อยๆได้อยู่ นะครับ ถึงแม้ว่า1มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ1อาจจะสั้นไปหน่อย เทียบกับ3 1ที่ดีเนี่ยมันควรถึง 38.2 เมื่อเทียบกับ3นะ มันไม่ถึง แต่ถามว่ามีเคสที่ไม่ถึงได้ไหมถึงไม่ถึงได้ กรณีที่ไม่ถึงก็ต้องมาวัดกันที่ ขึ้น3กับขึ้น5โอเค ไม่ได้ซีเรียส ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนแล้วกัน1 2 3 4ถ้าเป็นขา5ถ้าเป็นมุมมองของขา5ก็ถึงเป้าเรียบร้อยแล้ว5ยาวอย่างน้อย 60.8 เพราะนั้นไอเดียที่1นะครับ ถ้าเป็นเคสของขา5ให้ระวังการพักหรือย่อตัว เคสเนี้ยถ้ามีแท่งกลับตัวของ day เนี่ยให้ระวังใน day หรือ4ชั่วโมงเนี่ยให้ระวังเลยแต่ถ้ายังไม่มีการพักเนี่ยโอกาสไปต่อยังมีมันจะมาเป็นเคสที่2ก็คือ เคสที่ตรงนี้ไม่ใช่ขา5ตรงนี้เป็นแค่4 1 2โทษทีครับ เคสที่2มันก็คือการรวบสวิงเลยตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B และตรงนี้คือ C ที่จะไป target ก็คือสูงกว่าตรงนี้เลยด้วยซ้ำ นะครับแต่ต้องเห็นสัญญาณในการขึ้นของ day ที่ดีนะ ประมาณนี้ส่วนตัวนะให้น้ำหนักไปที่เคสที่1นะถ้าดูนะหน้างานตอนนี้นะ เรา drop ไปดู4ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงมีการแบ่งท่อนแล้ว4 ชั่วโมงถึงเป้าแล้วแปลว่าถ้าชุดนี้ขึ้นมาใกล้ๆ high เนี่ยมีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวได้นะ ส่วนตัวมองอาจจะมีการแยก segment เดี๋ยวเราซูมไปดูขานี้ต่อ ของ1 ชั่วโมงเพื่อดูว่า loop คลิกไม่ติด loop ชุดเนี่ยมันใกล้ครบหรือยัง ก็อาจจะมีเป้าอีกนิดนึงตรงนี้ประมาณ3285 320เนี่ยตรงนี้ที่อาจจะยังพอขึ้นไปได้ของขานี้ นะครับของขานี้ แต่ว่าเป้าของภาพใหญ่มันก็ถึงแล้วนะ ซึ่งถ้าดูชุดนี้ แยกกันเนี่ยผมแยกว่าตรงเนี้ยไซส์เล็กกว่านะครับไซส์เล็กกว่าตรงนี้ไซส์ใหญ่กว่า โอเคตรงนี้มันถึงเป้าแล้ว แต่ชุดโครงสร้างย่อยของ2 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะยังลุ้นเป็นแบบ diagonal ได้ไหมหรือ non นะชุดนี้ยังไม่ชัวร์ก็คือเห็นแล้วว่ามีการขึ้นอีก1 2 3อาจจะขึ้น4แล้วขึ้น5อีกสักขาหนึ่ง 5จะ break high หรือไม่ break high ก็ได้อาจจะมีการพักตัว นะครับในการย่อสั้นๆนะครับหรืออาจจะย่อถ้าเป็นขึ้น5จบจริงๆก็ย่อได้เยอะเลย นะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูจังหวะของ1 ชั่วโมง เริ่มออกอาการ เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้จะง่ายก็คือขึ้นมานะครับใกล้ๆไฮเดิม นะครับใกล้ๆไฮเดิมมีแท่งกลับตัวหรือโซนตรงนี้ก็ได้ครับในการ หาจังหวะ sell หรือ short นะครับ2 3297นะครับหรือ3348นะครับเป็นโซนหาจังหวะ sell หรือ short ในเงื่อนไขที่1นะครับส่วนถ้าราคาย่อลงมา ผมมองว่า ถ้ามันลงมาเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวเด้งได้นะครับ ถ้าเราจะไล่ sell ได้ไหม ผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าเสี่ยงเท่าไหร่นะครับถ้าลงมาผมมองว่า โซนเนี้ย นะครับน่าจะมีโอกาสเด้งได้นะแต่จะเด้งเพื่อลงต่อหรือขึ้นต่อเนี่ยต้องมาว่ากันทีนึงก็คือแนวรับจะอยู่ที่3153แล้วก็3119แต่ถ้าพูดลงมาถึงตรงนี้3070เนี่ย มีโอกาสเลยนะที่เราจะได้เข้าสู่เคสของการพักตัวของขา5นะครับถ้าพูดลงมาตรงนี้เพราะนั้นขาบายก็ ระมัดระวังนิดนึงอาจจะรอแท่งกลับตัวก่อนครับส่วนตัวมองว่าถ้าเด้งขึ้นมาเนี่ยหน้า sell อาจจะ high เดิมหรือตรงเนี้ย น่าสนใจอยู่แต่ถ้าย่อมาก็อาจจะลุ้นเด้งได้สักเที่ยวหนึ่งก่อน นะครับมันน่าจะยังไม่ลงง่ายๆประมาณนี้สำหรับตัว Ethereum ก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสุดท้ายก็ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ